สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้น้องเมษานะครับ แม่พลอยนะครับ มาอยู่ใกล้ลุงทองคำแล้วนะครับ มาอยู่ใกล้กับลุงทองคำครับ มาอยู่กับพลายทองคำของเรานะครับ ลุงทองคำครับ ก็จะได้มีเพื่อนบ้างเนาะครับ นานๆ ที ลุงทองคำก็ตกมันอยู่นะครับ ตกมันอยู่ครับ ตอนนี้นะครับ ก็ยังไม่ได้ออกมาจากที่ตกมันนะครับ ก็รอให้ลุงหยุดจริงๆ นะครับ หยุดสงบ หยุดแบบไม่เป็นอันตรายแล้วจะออกมานะครับ ก็คือปล่อยให้ลุงอยู่อย่างนั้นก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับ <coughs> วันนี้ก็เลยพาแม่พลอยนะครับ กับน้องนะครับ ออกมาอยู่ใกล้ๆ นะครับ ลุงจะได้อบอุ่นบ้างเนาะครับ นานๆ ที ก็อยู่เชือกเดียวมานานแล้ว ดูครับ น้องช้างของเราออกมาเล่นดินอย่างเดียวเลยครับ ออกมาเล่นดินอย่างเดียวเลยครับ ไม่สนใจอะไรเลยครับ ตอนนี้นะครับ น้องคำก็ไม่ค่อยสนใจครับ ไม่สนใจหลานด้วยนะครับ อยู่นู่นครับ น้องคำก็ช้างนิสัยดีนะครับ ก็เล่นดินอย่างเดียวเลย ภูเบศรเล่นดินอย่างเดียวเลย เมษา ภูเบศรเล่นดินอย่างเดียวเลยลูก ก็ชมความน่ารักของน้องช้างของเราได้นะครับ นี่ลุงทองคำเหมือนไม่สนใจแม่กับลูกเลยครับ หันหลังให้เลย เป็นเรื่องดีนะครับ เพราะว่าตกมันจะไม่มายุ่งนะครับ ไม่มารังควานแม่กับลูกถือว่าดีนะครับ ว่าลุงทองคำนิสัยดีนะครับ นิสัยดีนะครับ ไม่ทำร้ายช้างเดียวกันนะครับ ช้างละ ตัวเล็กของเรากินดินแล้ว เล่นดินแล้วครับ นี่ก็ นี่ครับ พังแก้วของเราอยู่ในโรงช้างเชือกเดียวนะครับ เชือกอื่นเขาอยู่ข้างนอกหมดเลยครับ อยู่ในโรงช้างเชือกเดียวนะครับ เชือกอื่นมาอยู่ข้างนอกหมดเลยครับ วันนี้อากาศดีนะครับ ไม่ร้อนนะครับ ไม่มีแดดนะครับ สวัสดีแม่ทุกท่านนะครับ มาเยี่ยมมาชมได้ครับ เข้ามาชมความน่ารักของน้องช้างได้นะครับ คนละไลค์คนละแชร์ครับแม่ๆ ครับ กดกระดิ่งกดติดตามนะครับ กด Subscribe ให้ช่องด้วยนะครับ ฝากแม่ทุกท่านนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยครับผม อ้วนน้อยของเราออกมาข้างนอก คึกใหญ่เลยครับ วันนี้คึกใหญ่เลยครับ ออกมาอยู่ใกล้ต้นไม้ไม่ได้ครับ แม่พลอยจะชอบถูนะครับ หนังขาดหมดครับ ถูมันเลย ฝากทุกๆ ท่านนะครับ เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะครับ กวยมากอาเจียงนะครับ หรือว่าคนรักช้างเองนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกๆ ท่านเลยนะครับ ขอบคุณทุกๆ ท่านนะครับ ที่เป็นกำลังใจให้นะครับ พี่ควาญก็เป็นช่องเล็กๆ นะครับ ทำเกี่ยวกับน้องช้างนะครับ เจอน้องช้างก็จะลงให้น้องช้าง ให้แม่ๆ ชมนะครับ ให้ทุกท่านชมนะครับ ดูครับ สวัสดีแม่แล้วครับ สงสัยหิวนมแล้วนะครับ ลุงทองคำโชว์ความสง่าครับ ดูครับ โชว์งาขาว เบส เบสสวัสดีแม่กินนมครับ เบสสวัสดีแม่กินนมใหญ่เลย แม่ไม่ยอมถอยมานะครับ ก็วันนี้นะครับ การของเราก็มีการนะครับ โครงการควาญช้างของเรา มีการฉีดวัคซีนกันด้วยนะครับ ฉีดวัคซีนให้ควาญช้างนะครับ ทุกท่านนะครับ ก็พากันฉีดนะครับ เพื่อจะได้ป้องกันนะครับ เผื่อมีนักท่องเที่ยวเข้ามานะครับ จะได้ต้อนรับนักท่องเที่ยวได้นะครับ จะได้ไม่อันตรายกับควาญช้างของเรานะครับ ก็ญาติของควาญช้างด้วยครับ ทุกท่านนะครับ เป็นเรื่องดีนะครับ ได้ฉีดวัคซีนกันแล้วนะครับ ก็ฝากแม่ๆ ทุกท่านนะครับ เป็นกำลังใจให้ช่องกวยมากอาเจียงด้วยนะครับ น้องกินนมแล้วครับ ตอนนี้นะครับ มีคลิปอะไรเดี๋ยวพี่ควาญนะครับ จะอัปเดตลงให้ชมทุกๆ ท่านเลยนะครับ วันนี้ก็สวัสดีนะครับ ฝากช่องพี่ควาญนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามให้ช่องพี่ควาญด้วย กดกระดิ่งให้ช่องพี่ควาญด้วยนะครับ สวัสดีครับ ทุกท่านเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม